ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย
ไปเลย
ลูกน้อยร้องว้าว ลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย ป่านนี้คงคอยหีเหี่ยวอยู่ที่ห้องเช่า อืมวันนี้มากินแล้วนี่นะนี่วันนี้กินอะไรเนี่ย ฮะ
ส้มตำ
กินอะไรนะ
ส้มตำ
ส้มตำขี้แตกกลางคืนละนี่ ส้มตำไม่ได้ก็เดี๋ยวส้มตำไม่ได้ ส้มตำกุ้งกับเพื่อนๆนี่ กุ้งกุ้งตัวโตๆเลยเนี่ยเนี่ย กิน มันกล้าได้มั้งมันกล้าเธอทำเองนี่เธอไหมอ๋อ
ทำ
เรียบร้อยกูอ่ะ อืม อือหือ เออแค่ได้ป่ะ อืม
กินเหมือนในร้านมา
ใกล้เคียง
อืมเปิดร้านได้ไหม ที่ร้านเปิดร้านอาหารดีกว่า ทำส้มตำขาย
อือหือ
เจ็บพุงเผ็ด
แป๊บแต่ว่า มาพี่น้องกินกุ้งดิบส้ม
เลยโยกพี่ใส่ปลา
อืม อืม
ของ
อะไรอ่ะ
พัก
อ้าวแบบอ้าวกู
อืมอืม อืม
เออเขียนได้ว่ะ
อืมอืมอืม
อืม
ทำทำทุกอย่าง
กูแผ่ปักกัน
<laughs>
โอ้เพชรจริงเลยตู้กระร่องคำก้องหนึ่ง
เอา
อันนี้ก็เรียกอะไรตีสั้นทุกคน ก็เรียกอะไรมันดู ปากใต้เรียกข้าวบูด
เดี๋ยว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 
อ่า เบื่อ ไอ้เลยรู้ละไม่เลย อ่า อ่าคุณวินันป้อนมาอยู่ที่กระบี่ได้กี่เดือนเลยครับ
ช่วงเดือนสี่วัน
อ่า อืม อืม นั่นทุกคน ปลายางปลาปลาได้ถูกปลาปลาได้ห้างแข้งนะปลา ปลาเมซอน ปลาตัวนี้เห็นว่าประวัติมัน รวยนัดเจ้า มันมาจากโอลิสตัวเนี้ย
อื
มันว่ายน้ำอ่ะ
ม
มันมาความรัก มาครูที่เมืองไทย ว่ายน้ำมาพ่อพ่อพ่อปวดตึงตาเรือกระบี่เห็นเจ้านั้นอยู่ตาเรือ เฮ้ยนุ่มมนุษย์เรื่องวะเราให้มันวางอวนจับเราเลย ยิงได้มานี่เห็นไหมเห็นดูดอ่ะ เดี๋ยวพบความรักกันดานะ มันอยู่ในพุงเราเนี่ย อืม รู้กันได้ว่าปลานี่ ตา <laughs> โบลังกองตากองน้ำลายเปล็ดเปล็ดเปล็ด อืม เออ อืมทุกคน อืม อืม
ครับคำเดียว
ใบใบก็ยังดี
เอาเขากินไอ้นี่มัน
ไม่เหงา
แหมเขากินไอ้นี่มันอืม
ไม่เหงา อืม
<laughs> ไอ้ควาย เขากินไอ้นี่มัน
อืมกูแพ้ปากกา
แป๊บนึง
เปิดร้านได้เลย ถ้าไก่ย่างนะ
ไอ้นี่นึกในใจกุ้งมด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 
ไม่ไม่ อุ้ยเป็ดร้อยแต่ว่า ภาษาอีสานแสบอีหลีพี่น้องเออแสบกระดวกกระเดียกแสบดาก <laughs> เฮ้ยนี่
อันนี้บอกมดแล้วสั่งกุ้งสั่งปลา
แต่ที่ว่าไม่ได้
ว่างเป็นอะไรได้หลาน
ไหนเลยใต้คลิปอยู่ตัดอกเลย
ดาวโอ้โห
เออว่ามันเจ็บขี้ได้หนังมันอย่างเงี้ย
ก็นั่งไอ้เดียเอ็มนั่นปนหัว
เผ็ดมากเลยที่รัก ไม่ไหวแล้ว
หมก
อะไรนะไอ้กูอันนี้ไปกู ฮะ หายแล้ว
ขอยึดชื่อว่า อายุเยอะ
ออกจากคลิปได้หรือไม่นี่
อืม ไม่ได้งานดีดิ
จะอ้วก เท่เท่น่ะ
อ่าแพ็ค
เนี่ย นี่มันน้ำแกงยังมีที่หรอ
ฮะ
น้ำแกง
เดี๋ยว ไอ้อย่าลุดประจันเลยกู
หยิบกองก่อนหยิบกองก่อน ไอ้เลย ไอ้เลยมึงมึงเล่นเพ่งเพ่งไปอ่ะ
อืม
ฮะ
เฮ้ย
เหยียดแม่เลยมึงก็นี่
ใครทำไรอ่ะ หืม ใครทำไร ใครทำไรหืม
ไม่ แกอันนี้ เนี่ยมึงก็ทำอะไรเนี่ยมึงก็ไม่ปรึกษา ไม่เล่เรื่องกันทำอะไร หยิบกองน้องหยิบกอง
ใครอ่ะ
ดีไม่ใช่ว่าต่างโกง
ใครเป็นไร
นี่ไม่เกี่ยวกัน
ไอ้นิฟโดไม่เกี่ยวกับกูเลย
โอ้ ในว่างเป็นมากละ
สัตว์เอาจะวัวหัวเอง
กินตัว
นี่ก็มาคิดว่ามีเกียร์นั่นกันนั่น
ตกใจแล้วมึงก็เรียกว่าอะไรมา
กูกูเดี๋ยวกูบอกหนึ่งว่ามึงยิบมาตัวนึงเล่นนี่มึงยิบมาเม็ดเลยสามสี่ตัว
ไอ้รู้มึงก็ทำอะไรกัน
อืม
ทำมันนั้นไม่ได้
ใช่อ่ะ
ตกใจเลยนุผ่านหมดที่นั่น
มึงดูแจ้
ว้า จังว่ากินแล้วพอดีจัดแกได้
โยโย่ ดูมันเล่น
กินได้ไหม
วัวพังมัดกู
อะไร เยลลี่เนี่ยเออ
อืม
แต่เดี๋ยวเอาหนับเอามานั่นสักที่กัน
กูมีกี่ตัวเลยจัน
อ่าเราว่าวันนี้คนว่า นักนักนัก
หืม ใช่
นักนักเหรอเลย
มึงคิดตกใจถึงขนาดนั้นเลย
เออ
อืม
โยโย่เดินไปข้างล่างกูอย่างจอกเลย อันมาแหลกวัวเองอย่างไร
น้ำโค้กขึงขวดไป
อืม
สูตรเกาหลีอ่ะตัวนี้
อืมพี่น้องเอ้ยส้มตำกับน้อง
กูไม่มีอารมณ์เลยอะเหยียดแหม่หลอก
ส้มตำคู่คู่กับตำบักหุ่งภาษาอีสานเขาเรียกตำบักหุ่งภาษาใต้บ้านผมเรียกข้าวบูด
ขอบคุณ
อันนี้ก็จะว่าสัตว์วัวกูก็โบ
ก็เดี๋ยวเอาน้ำเปล่าเจ็ดทีนึงเลยนะนี่
อันนั้นกูบอกวิบวัวเหลืองไอ้กวน
พี่บัวอยู่เลยเนี่ยคนรับพ้นต้องเป็นนิบ คนรับกรรม
ดีนะไม่ทราบมาทางกอง
มา
โลกขึ้นขนาดนั้นเลยว่ามีฮักตาย
ไม่ทุกว่าที่
ห้ามดูดิมึงฮักโดยเจลี่
วิบเหลืองกู
ลูกเกี่ยวพักกับ
หวานวิบเบอร์
อืม กูว่าใจไม่ค่อยดีอยู่
เป็นไร
รู้ว่าใจอ่ะ
จริงเหรอ
ไปดูมาแล้ว
เพชรนั้น
กองไอ้นู่นเปียกนั้นมาไม่รู้
ก่อน
กองเดี๋ยวมึงจะเปียกยัง
มาเลย
ฮะ
มาเลยไหม
อะไรอ่ะ ได้แต่มาอีกสิบนาทีอ่ะ
ได้เหรอกินเลย เดี๋ยว ถ้าก็ยอมกินเนี่ยลืมกันแล้วกันแจกันแล้วเราใกล้นะครับ
กูไม่จบแต่ว่า
กูจบไป
ไม่
มึงจบแล้วมึงไงกูจบ
แกแกเกือบตายไปกับคลิปนี้ไอ้บ่าว
ใจอ่ะ
แล้วกูตกใจแล้วบ่าว
มาเอ้ย
ทำเลยกูแก่เหรอลูก
มาเรื่องจับกัน
นี่แม่งเลย
มาเอ้ยนายเอ็นดูนะ
เขาเรียกว่ากูคนหัว
นี่ตากล้องไปเนี่ยนี่นี่นี่นายเอ็นดูแม่เอ้ย
หนังจุ๊บว่าบายอยู่เนี่ย
อืมเอ็มมานี่
กันได้กัน
เออกินได้กันไอเบียร์มึงอ่ะ เฮ้ย
ได้กินกุ้งตัวเดียวก็ฟิน
ป้าป้า